อันนี้ไม่ใช่นะคะ <laughs> อันนี้ไม้จิ้มฟัน นี่ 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 นี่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  อืม นี่ หนี หนี และหนี นี่ หนี อันนี้เป็นคอนี้ของคอนี้ ของคอนี้ นี่ของคอนี้ นี่แบบนี้แบบนี้ นี่ นี่นี่นี่ เป็นไง เป็นยังไงเป็นยังไง แต่ประเด็นคือจะเอาไปไว้ตรงไหนก่อนเดี๋ยวก่อน ประเด็นคือเราจะเอาไปไว้ตรงไหนวะ โอ้ยแม่ไม่มีที่ไว้ตุ๊กตาแล้วโลก แม่ไม่มีที่ไว้ตุ๊กตุนแล้วนะนี่จริงมีมีมีตัวนี้ยังไม่ได้แกะนะเนี่ย เนี่ยอันนี้มันแต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบตัวใหญ่ตุ๊กตาแบบตัวใหญ่ นี่เอาไว้ก่อน เดี๋ยวก่อนหาที่ไว้ก่อน ที่จริงวางตรงนี้ก็ได้นะตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้วางได้ตรงนี้ก็วางได้ถ้าจะวาง แต่ว่านี่ไปไว้กระเป๋านี่ไปละ ตัวนี้วางได้นะเนี่ย จะเอาโชว์ต้องเก็บ เก็บก่อน นี่ เฉพาะแค่นี้นะทุกคน เฉพาะสามอันนี้นะ อันนี้อันนี้ แล้วก็อันนี้ ก็อันนี้ เกือบล้านนะ นี่ สามอันนี้นี่ นี่สามอัน เกือบล้านนะคะเนี่ยสามอันเนี้ย อันนี้แพงสุด อันนี้แล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้ สามอัน
แล้วก็อันนั้นอันนั้นแล้วก็อันนี้ค่ะทุกคน ทุกคนอันนู้นอันนี้อันนั้นอันนั้นนะ นะ
เดี๋ยวจะไว้ตรงนี้
กินข้าวอาบน้ำนอนพักผ่อนได้แล้ว
เอาไว้ตรงไหนดีวะ ที่ตรงนี้ก็วางได้หาที่วางไป ตรงนี้ก็วางได้เนี่ยขอบตรงนี้ก็วางได้ เดี๋ยวก่อน ที่จริงมีตัวนี้ด้วยนะที่ได้มาใหม่มีอันนี้ด้วย มีอันนี้ด้วย แต่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อุ้ยอยากจะกินข้าว
เต็มไปหมดแล้วว่าทุกคนดูดิ
ข้าวสองคำไม่อยากกินเลย
วางตรงไหนก็ได้แต่มันต้องไม่รกมันต้องไม่รกด้วยนะ ถ้ารกมันก็มันไม่มันไม่สวย มันไปวางก่อน เอาคอนี้ก่อนเอาคอนี้ก่อนคอนี้สวยเอาไปโชว์ก่อน คอนี้สวย กว่าบ้านจะเสร็จถูกต้องค่ะ <laughs> พี่นากว่าบ้านจะเสร็จ เนี่ยไว้ตรงนี้ก่อน นี่ไว้ตรงนี้ กว่าบ้านจะเสร็จนะคะ กว่าจะได้ย้ายนะคะ ป๊อปมาร์ทสาขาย่อย เข้ากล่องเหมือนเดิมไม่ได้นะคะกล่องทิ้งไปแล้ว เอากล่องทิ้งไปแล้ววะสิประเด็น ประเด็นคือเอากล่องทิ้งไปแล้วจ้า ดิฉันชอบตัวนี้มันน่ารัก โอ้ย ทำไมมันสากเท้าจัง นี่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  นี่ เลขข้างล่างมันคืออะไรวะเลขห้าเลขสิบห้าเนี่ยมันคืออะไรของมัน เลขห้าเลขสิบห้า น่ารักทั้งนั้นเลยขอบคุณค่ะ เรียงก่อนเรียงก่อน เรียงก่อน สรุปก็คือ มันก็ต้องอยู่จนได้แหละมันก็ต้องหาที่ให้มัน หาที่ให้มันลงจนได้แหละ มันต้องมีที่ลงจนได้แหละ นี่ไว้ตรงนี้ก็ได้ตัวไหนกินพื้นที่เอามันไว้ข้างบน ตัวนี้เอ้เนี่ย เห็นไหมเห็นไหม นี่นี่ นี่ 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 สวย ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ นี่ให้มันอยู่ตรงนี้ นี่ จบ จบ อืม เรื่องทำความสะอาดเป็นเรื่องของคนอื่นค่ะไม่ใช่เรื่องของเรา เรื่องทำความสะอาดเป็นเรื่องของคนอื่นค่ะ เรื่องทำความสะอาดเป็นเรื่องของแม่ค่ะไม่ใช่เรื่องของเรา ปล่อยให้ความยุ่งยากในการทำความสะอาดเป็นเรื่องของแม่ไป ไม่ใช่เรื่องของฉัน <laughs> เออ แม่ทำความสะอาดไปนะคะ อืมโอ้ยเต็มแล้วจริงๆนะเนี่ย ซื้อมาซื้อไม่ได้แล้วเต็มแล้วต้องหยุดก่อน ต้องหยุดก่อน มันต้องมีที่วางไม่งั้นก็ไม่สวยด้วยนะเนี่ย มันต้องมีมันต้องมีชั้นวางตรงเนี้ย ตรงเนี้ยต้องมีชั้นวางให้เขาหน่อย ไม่งั้นเขาไม่งั้นเขาจะไม่สวยเขาจะเขาจะไม่สวย ต้องหาที่วางให้เขา เก็บก่อนเก็บก่อน ประตูบ้านเหมือนประตูเราเลยใช่ไหมคะสวยนะนี่ บานใหญ่มากดิฉันเลือกบานใหญ่ที่สุด ตอนที่ฉันทำประตูบ้านอะเลือกเลือกเลือกวงกบที่ใหญ่ที่สุด ประตูบ้านต้องใหญ่ๆบางคนทำบ้านถ้าใหญ่จะประตูเข้าบ้านมึงเล็กนิดเดียวมันจะไปสวยได้ไงบ้าน ประตูเข้าบ้านมันต้องใหญ่ๆกว้างๆมันถึงจะแบบ ดูอลังการไม้สักนะเนี่ย เฉพาะแค่ประตูเท่าไหร่วะ เฉพาะแค่ประตูอย่างเดียวอะนะ เนี่ยดูวงกบไม้สัก ไม้สักหมด อย่างดี ไม้สักอย่างดี ชั้นวางเมื่อกี้ยังว่างเยอะตรงไหนคะ ตรงไหนคะ สู้ประตูบ้านแม่จ้อไม่ได้โอ้ยใครจะไปสู้เจ๊จ้อได้ล่ะ เจ๊จ้อเขาลูกคุณหนูบ้านเขาบ้านลูกคุณหนู ดิฉันมันเป็นลูกตาสีตาสาเราจะไปเทียบกับเน็ตไอดอลเบอร์หนึ่งเขาไม่ได้หรอก หมดหรือยังหมด เดี๋ยวอันนี้อันนี้ค่อยไว้อันนี้อันนี้สวยหาที่ไว้ได้ โอ้โหลมมันพัดฝุ่นเข้ามา เลี้ยวซ้าย ตรงไหนเนี่ยเลี้ยวซ้าย ตู้นี้เหรอ ตู้นี้เหรอ ตู้นี้เหรอหมายถึงตู้นี้เหรอ ตู้นี้ก็เต็มแล้ว ตู้นี้อ่ะเต็มแล้ว ข้างประตูไหน เต็มแล้ว เต็มแล้ว อันนี้เหรอ อันนี้เหรอ เอาตัวนี้มานี่ ตัวนี้ต้องอยู่ตรงนี้ ดิฉันจะสอนวิธีการจัดบ้านให้นะคะทุกคน เดี๋ยวเปิดไฟก่อน ตัวนี้ต้องอยู่ตรงนี้ ปิดตรงนี้ไว้ปิดรูไว้ นี่ เอานางไว้ตรงนี้ เอานางไว้ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวค่อยๆเรียงด้วยพวกนี้ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะแต่งให้ดู แต่วิธีการก็คือ วิธีการคือเราต้องหาอะไรมัน มันวางข้างหลังอันหนึ่งพี่นา มันต้องมีของที่เราจะวางข้างหลังหนึ่งอันเพื่อให้มัน เพื่อให้มันดูมีระดับ เพื่อให้มันดูมีระดับ เดี๋ยวต้องหากล่องมาวางข้างหลังอันหนึ่ง ต้องหากล่องมาวางข้างหลังอันหนึ่ง เพื่อที่เราจะซ้อน เดี๋ยวหากล่องก่อน กล่องเยอะนี่กล่องเยอะ เดี๋ยวหากล่องก่อน เราต้องหากล่องสักอันหนึ่ง วางมัน กล่องนี้ก็ได้ นี่กล่องนี้ก็ได้กล่องแว่นตาก็ได้ มันต้องมีกล่องวาง มันจะดูมีระดับ เวียนหัวตาลายแล้วแป๊บหนึ่งนะคะ กำลังจะจัดห้องกำลังจะจัดบ้านอยู่ นี่แล้วทีนี้ เราก็เลือกตัวที่เราอยากโชว์เด่นๆไว้ข้างบน นี่อีกสองตัว อันนี้ อันนี้ นี่แล้วก็เอาวางไป ก็วางไป ขอชมในตู้เดี๋ยวให้ดูค่ะแป๊บหนึ่ง ขอเรียงของก่อน อย่าใจร้อนนะคะต้องตื่นก่อน เดี๋ยวขอเรียงก่อน <laughs> ขอเรียงก่อนสิใจเย็นสิ ให้ฉันได้เรียงตุ๊กตาดิฉันก่อน นี่อันนี้เนี่ย แบบนี้ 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 ชุด winter ชุด winter คืออะไรคะ ชุดวินอะไร อะไร อะไรครับพี่บุ๋ม พี่บุ๋มนี่ก็หลับลึกนะ พี่บุ๋มอะไรจ๊ะพี่บุ๋มจ๊ะ อยากได้ตุ๊กตาซื้อเลยค่ะ อันนี้ไม่ใช่ร้านขายค่ะอันนี้ที่ฉันก็สะสมเหมือนกัน พี่พี่ก็ซื้อทีละตัวทีละตัวค่อยๆสะสมไปเดี๋ยวมันก็เรียกเพื่อนมา เดี๋ยวมันก็เรียกเพื่อนมา พี่ค่อยๆสะสมเหมือนดิฉันเนี่ยดิฉันก็สะสม เอฟ ซี ให้บ้างอะไรบ้าง สะสม นี่เห็นไหมนี่เห็นไหมพอเราเรียงแล้วมันก็สวยไหมเนี่ย มันอยู่ที่เราจัดนะจริงๆมันอยู่ที่เราจัดการการจัดบ้านอ่ะมันอยู่ที่เรา อะไรเรา apply ได้หมดแหละมันอยู่ที่เราแล้วก็ข้างบนใช่ไหม ข้างบนใช่ไหมข้างบนตรงนี้ใช่ไหม มันก็ยังวางได้อีกเนี่ยสมมติอ่ะเราไม่อยากเอากล้องไว้ละ กล้องมันดูอันนี้กล้องก็ของแถมนะเนี่ยซื้อรองเท้าแล้วเขาแถมกล้องมาให้ ใช่ปะล่ะเราแบบอยากจัดใช่ไหม เราก็แทนที่ด้วยอันนี้ เราก็แทนที่ด้วย ลาบูบู นี่ ดูมันสิ มันน่ารักมากเลยนะอีลาบูบูเนี่ย อีตัวนี้มันเหมือนเป็นเทพเจ้าแห่งความตายนะ มันมีกะโหลกด้วย มันเหมือนเป็นเทพเจ้าแห่งความตายนะ มันมีกะโหลกด้วย เดี๋ยวหา หากะโหลกอีกอันหนึ่งเดี๋ยวให้ดูในตู้นะใครอยากดู ช่องนี้มีเอาลงหลุมไหมไม่มีจ้า มีแต่บล็อก <laughs> ช่องนี้ไม่มีเอาลงหลุมค่ะ มีแต่บล็อกค่ะ คอมเมนต์กวนก็บล็อกค่ะ ถ้าคอมเมนต์ดีก็อยู่คุยกันได้ค่ะ โอ้มีเด็กไม่ได้มีเด็กไม่ได้หรอกค่ะพี่มีเด็กก็คือเละนอกจากใส่ตู้แล้วใส่กุญแจถ้ามีเด็กอะ ถ้ามีเด็กไม่ไม่ได้หรอกมีเด็กไม่ได้เลย เละเด็กชอบเลยเห็นตุ๊กตาวางขนาดวันนั้นหลานที่ฉันมาลูกน้ำฝนอ่ะ เขาเห็นตุ๊กตาไม่ได้เด็กเขาอยากจะเล่นอยากจะโยน เขาอยากจะโยนค่ะ เราก็อยากให้หลานมานะ ลืมว่าเด็กกับตุ๊กตามันเป็นของคู่กันโอ้ย เด็กกับตุ๊กตามันของคู่กัน นี่ นี่เห็นไหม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  เนี่ย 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 เอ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  นี่เห็นไหม นี่ นี่ แค่นี้พอแล้วสวยแล้ว สวยแล้วอย่าไปยุ่งกับมัน ดิฉันต้องระวังแค่แมวอย่างเดียวค่ะที่บ้าน แค่นี้ก็พอแล้วเก๋ๆ แค่นี้ก็พอแล้วเก๋ๆนะเลิศ จัดก่อน เนี่ยเจ๊จ้อถ้าแกรู้จักแบบซื้อตู้มาใส่ของบ้างนะ ก็จะสวยนะแกสะสมแต่ขยะเจ๊จ้อ แกไม่ค่อยอยากจะตื่น สะสมขยะเต็มบ้านไปหมด สวยนี่ไหม ชั้นบนยังว่าง <laughs> ชั้นบนเดี๋ยวมันมีกระจกเอากระเป๋าใส่คืน เอากระเป๋าใส่ไว้คืนดีกว่า เอากระเป๋าใส่ไว้คืน อันนี้เอาไว้เวลาออกงานค่ะอันนี้เอาไว้เวลาออกงาน อันนี้เป็นกระเป๋าลูกแรกที่แพงที่สุดในชีวิตที่เคยซื้อตอนนั้นนะ โอ้ย เอาไว้ดีกว่า ไว้แบบนี้ นี่ เก๋ๆ อ่าเห็นปะล่ะ เห็นเปล่าล่ะ แค่นี้ก็เก๋แล้วเนี่ยสวยแล้วเห็นไหม สวยแล้ว ขายไหมคะ กระเป๋าเหรอ ไม่ขายค่ะเอาไว้เอาไว้ออกงาน เอาไว้เดี๋ยวเวลาแบบแต่งชุดราตรีรับรางวัลอะไรแบบเนี้ย เก็บแรงไว้ไลฟ์คืนนี้ด้วย ดึกๆค่ะคือดึกเจอกันไงเรามีสองช่วง แต่ว่าวันนี้ไลฟ์ยาวเลยอ่ะจะไปที่ที่ก็เลยไม่ได้ไปเลยก็เลยแบบ มีทุกมุม มีทุกมุมอันนี้ที่มุมทำงานจริงๆอยู่ตรงนี้นะคะ โต๊ะทำงานจริงๆอยู่ตรงนี้มุมทำงานจริงๆอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นี่มุมนั่งทำงานมองออกไปนอกบ้าน เป็นมุมที่ นั่งทำงาน จะนั่งตรงนี้ ปกติตกไงก็นอนสบายกันหมดเลย
นักมักใช้ภาษาอีสานในการทำงานกับเพื่อนร่วมงาน
ชบานางหน้าแล้วเดี๋ยวฉี่ก่อน
มันเป็นอีหยังล่ะบัดนี้ฮะ
อันนี้ก็ตลก พูดภาษาอีสานเหรอ
ให้ถามจังหน่อยนะมันเป็นอีหยังบอกภาษาอีสานเนี่ย
นี่ก็พูดภาษาอีสานอยู่นะ
ชบ
คนยังพูดกัน
เออ
า
เต็มเลย
ใช่ค่ะ
นะมันไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเลย
เออ
เว้นแต่ว่า เป็น present งานแล้วคนฟังยุบยับเป็นทางการ แล้วคุณจะไปพูดภาษาอีสาน คนอื่นเขาฟังเนี่ยเขาอาจจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
ไม่กลับเหรอ ไม่จับมือละไม่กอดนะ
อืม
อันเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องเฉพาะว่าภาษาอีสานหรอก
ค่ะ
ถูกไหมมันต้องดูบริบทด้วย
ตัวที่ดีๆจะตายก็ตัดมันก็ไม่นอนจะบ้า
แต่ไม่ใช่ว่า พูดภาษาอีสานอ้าวก็
ก็จะเข้านอนไหนอย่างเดียว
อยู่ในที่ทำงานมันก็พูดได้นี่นะเว้นแต่ว่าเป็นการไปสื่อสารกับหัวหน้าที่เขาอาจจะไม่เข้าใจภาษาอีสานอย่างเงี้ย
ไม่ต้องเข้าอ่ะ
ถึงว่าไม่ใช่ว่านอนที่ลำบากอะไรเลย
มันจะเป็นอุปสรรคแล้วทีนี้
ซึ่งต้องมีรายละเอียดมากกว่านี้นะ
เนี่ยที่สบายสบายทั้งนั้น
เพราะนี่มันน้อย
แต่มันไม่ใช่ว่าใช้ภาษาอีสานในที่ทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมงาน
ไอ้นอนนอก มีตาดำเนี่ยร่นง
เอาไอ้ส้มจะไปกินตำบักหุ่งมันจะเป็นอย่างอย่าบอกภาษาอีสาน
งอกงอก เอาทองใส่กับเก่า
จะมีส้มตำ
เอาไม่เป็นอย่างที่บอกภาษาอีสานบ่ได้เอา ฮะเป็นอีหยังหลายอยู่บ่ ฮะ
ลิ้นเจ็บเจ็บเองไหมอะไร
เออห้ามตำกับตำกวาดวะนี่
หลวงจะเอาตายขนาดนั้น
อันนี้ไม่แปลดีกว่านะอันนี้คือตัวอย่างกลายมาเป็นประเด็นดราม่าวันนี้ไง
ชบาขาเนี่ยขนมันรุดเนี่ย
ใช่พูดถึงเยอะ
แต่ตั้งข้อสังเกตนะว่า ใครได้ประโยชน์จากข้อความนี้
โอ้ย กูจะแกล้งเขาทำไมนะก็
ก็เหมือนกับพ่อขายส้มไปไกลๆส้มไปไกล
เออเออเออใครมา
นี่เข้าบ้านแล้ว
มันดูแบบไม่สมเหตุสมผล
ก็เดี๋ยวรอดูว่าของจริงเป็นบริษัท
ไปเลยเข้าบ้านเขาให้หมดเลย
บริษัทไหนทำ
ชบาน่ารักป่ะ
ชบาทำไมนอนเนี่ย
ชบาขา ขานยังเนี่ย
ฮะชบา ชบา
เดี๋ยวก็นอนเดี๋ยวก็ เขางอนนะเนี่ยไม่ให้เขาเข้าบ้าน
ไม่ต้องเข้าเลยอยู่นอกบ้านนี่แหละ
แต่ว่ามีพฤติกรรม
นอนทำไม ขนร่วง
โอ้คันแล้วอะลูกอะ ชบาขา
อยู่ในฐานมาเลย
ต่อให้ใส่เสื้อเหลืองมาก็คงโดนดำเนินคดี
ถามยังเอามาไม่ค่ะโอ
มันต้อ้งดูชัดๆดูความจริงกันนะและที่เริ่มต้นเรื่องนี้เพราะว่ามันมีประเด็นต่อเนื่อง
ชบาขา
หลังจากที่พับ
ชบา
<laughs> ไม่เข้าบ้านไม่ให้เข้าบ้าน
ในโลกโซเชียล
นางงอน เข้าแล้วนางชอบแบบ น้องขี้เยี่ยวยายเก็บหรือพี่แพรรี่เก็บไม่ต้องเก็บมันอยู่ข้างนอก แมวเลี้ยงแบบเปิดไม่ได้เลี้ยงแบบปิดไม่ให้ขี้เยี่ยวในบ้านค่ะระบบอับ มีขี้เยี่ยวในบ้านได้ก็คือชบาไออีปุ้ยคนเดียว ที่ขี้เยี่ยวในบ้านนะคะมีอีปุ้ยคนเดียวเท่านั้น ตัวอื่นเขาขี้เยี่ยวข้างนอกค่ะ แล้วก็มีกระมังทรายให้เขาอยู่หลังบ้านนู้นนานๆเปลี่ยนทีกระมังทราย กระมังทราย กระมังทรายโอ้ทำไมตอนหน้าบ้านมันสากจังเลย ฝุ่นเยอะจัง บ้านสบายจังเลยค่ะขอบคุณค่ะ คุณยังไม่เห็นบ้านหลังเก่าดิฉันไว้ดิฉันจะพาไปดู ไว้ดิฉันจะพาไปดูบ้านหลังเก่านะ แล้วคุณจะแบบอ่า สองอันนี้เอาไว้ไหนเนี่ย
เราเปิดเนี่ยเปิดไปไม่สวย
อะไรเข้าบ้านแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวมา หนึ่งสองสาม เอาสิ
บ้านกว้างขนาดนี้ไม่บ้านบ้านไม่กว้างค่ะบ้านแคบ อยากได้มันกว้างกว่านี้อีกของเยอะ อยากได้ให้มันกว้างกว่านี้ค่ะตอนนี้รู้สึกว่ามันแคบละ นี่เราก็เก็บไว้ในนี้ไง ใช่ไหมทุกคนนี่ไง นี่ไง นี่ไง เฮ้ยเฮ้ยทำไมเห่ากันนะ ทำไมเห่ากัน
ก็เธอก็ถามลูกเธอเองสิ เออ
อย่าเห่ากัน ตั้งไว้นี่ดีกว่า
ข้าวโพดใจนี่ถ้าเดี๋ยวเธอไม่กินเธอก็ใส่ตู้นะเธอ โอ้ยโอ้ยเข้าเธอเปิดที่นี่ทีเดียวหนึ่งสองตัวสามตัว
นี่
อาบน้ำอาบท่า
นี่เก็บไว้ในนี่
นอน
ทุกอย่างโอเค ทุกอย่างโอเค แม่จะนอนแล้วฉันจะอยู่ในห้องดีกว่า แต่พี่เสื้อไปบินในท้อง ตู้เก็บแบบไทยบ้านมากอะไรนะคะตู้เก็บแบบไทยบ้านมากเจ๊ต้องตื่นก่อนนะคะมึงมึงรู้หรือเปล่าเนี่ย เนี่ยมึงเห็นแค่ตู้ขนาดเนี้ยกี่หมื่นมึงรู้ไหม เป็นไม้โอ๊กแท้นะมึงไม่ใช่ไม้ไม่ใช่ขี้ขี้เลื่อยอัดอัดอัดอันนี้นะมึง มึงไม่มึงไม่รู้จักคำว่ามินิมอลซะแล้ว มึงไม่รู้จักคำว่ามินิมอลซะแล้วมินิมอลเนี่ยยิ่งยิ่งมินิมอลยิ่งแพงมึงเคยได้ยินไหม ยิ่งเรียบยิ่งแพง ยิ่งเรียบยิ่งหรูน้อยคือมากมึงเคยได้ยินไหม มึงไม่รู้ซะแล้ว มึงไม่รู้ซะแล้ว เออ มึงต้องตื่นก่อน มึงต้องมึงต้องตื่นก่อนนะคะมึงหลับลึกแล้ว กูจะบอกให้ ไม้โอ๊กแท้นะเนี่ย อืม ไม่ใช่แบบไม่ใช่ตามร้านขายเฟอร์นิเจอร์เป็นขี้เลื่อย ที่ซื้อมาแบบใช้ได้ป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บแล้วก็โดนน้ำแล้วก็พองแล้วก็พัง ยังไม่ได้ชมเลยอ้าวชมอะไรอ่ะ ชมอะไรคะ